โลกข่าวสารทุกวันนี้มันเปลี่ยนไปเร็วมากเลยนะครับ แล้วอุตสาหกรรมสื่อเองเนี่ยก็กำลังเจอกับวิกฤตที่หนักหนาสาหัสเลยทีเดียว ในการเจาะลึกครั้งนี้เราจะมาดูกันครับว่าปัญหามันคืออะไร แล้วพวกเขามีกลยุทธ์อะไรบ้าง ที่จะพาตัวเองให้รอด แล้วก็เติบโตต่อไปได้ และนี่แหละครับคือคำถามใหญ่ที่สุดเลย คำถามที่เป็นหัวใจของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ สื่อดีๆ สื่อที่มีคุณภาพเนี่ยจะอยู่รอดได้จริงๆหรอ ในโลกที่ทุกอย่างมันเปลี่ยนไปหมดแบบนี้ พวกเขาจะปรับตัวยังไง จะยืนหยัดต่อไปได้ไหม เอาล่ะครับ เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลย คือต้องบอกว่านี่ไม่ใช่ปัญหาง่ายๆเลยนะคะ มันเป็นวิกฤตที่ซับซ้อนมาก เกิดจากหลายเรื่องหลายปัจจัยที่เข้ามาพร้อมๆกัน เรียกว่าเป็นพายุลูกใหญ่ที่ซัดเข้าวงการข่าวแบบเต็มๆเลย
ดูข้อมูลจากสถาบันรอยเตอร์อันนี้สิครับ น่ากังวลมากๆเลยนะคะ คือขนาดคนในวงการเอง ผู้นำสื่อเองเนี่ย ความเชื่อมั่นต่ออนาคตของวงการข่าวมันลดฮวบเลย จาก 60% เมื่อปี 2022 คาดการณ์ว่าปี 2025 จะเหลือแค่ 41% เอง นี่มันสะท้อนให้เห็นเลยว่าปัญหามันหนักขนาดไหน มันเป็นวิกฤตจากข้างในจริงๆ
แล้วพอเกิดวิกฤตผลกระทบที่เห็นชัดที่สุดเลยก็คือเรื่องของคนทำงานนี่แหละครับ ดูตัวเลขนี้สิครับ 2,500 ตำแหน่ง นี่คือจำนวนงานในวงการสื่อที่หายไปแค่เฉพาะในปี 2024 นะครับ แล้วนี่ยังไม่นับปีก่อนหน้าที่หายไปตั้ง 8,000 ตำแหน่ง คือมันน่าตกใจมากแล้วมันกระทบชีวิตคนจริง ๆ เลย
สรุปง่ายๆเลยก็คือ โมเดลธุรกิจแบบเดิมๆ ที่เคยใช้หาเงินกันมาเนี่ย มันใช้ไม่ได้อีกต่อไปแล้วครับ รายได้จากโฆษณา จากหนังสือพิมพ์ มันดิ่งลงเหวเลย นี่แหละครับ คือหัวใจของปัญหาทั้งหมดที่เรากำลังเผชิญกันอยู่
แล้วทีนี้พอโมเดลเก่าพัง เขาจะทำยังไงกันต่อ อุตสาหกรรมข่าวตอนนี้กำลังเดิมพันครั้งใหญ่เลยครับ กับทางออกที่เรียกว่าการหารายได้โดยตรงจากคนอ่านนี่แหละ หรือที่เราคุ้นๆกันว่าระบบ subscription ไงครับ เอ๊ะแต่หลายคนอาจจะคิดว่า โอ๊ย เดี๋ยวนี้ใครๆก็เบื่อสมัครสมาชิกแล้วหรือเปล่า มันมีแต่ของให้สมัครเต็มไปหมด แต่เชื่อไหมครับว่า ความจริงมันตรงกันข้ามเลย ข้อมูลบอกชัดเจนเลยว่าจำนวนคนสมัครสมาชิกข่าวแบบดิจิทัลเนี่ย โตขึ้นถึง 173%ตั้งแต่ปี 2019 แปลว่าอะไรครับ แปลว่าตลาดยังไปต่อได้อีกไกลเลย
แล้วเขาทำยังไงให้คนยอมสมัครล่ะ มันมีกลยุทธ์เด็ดอันหนึ่งครับ เขาเรียกว่า Cyclone Tactic หรือกลยุทธ์พายุไซโคลน คืออย่างนี้ครับ ขั้นแรกเลยนะ ดึงคนเข้ามาด้วยราคาโปรโมชั่นถูกๆ ให้ตัดสินใจง่ายๆก่อน พอเข้ามาแล้ว ขั้นที่ 2 เขาค่อยๆ สร้างความผูกพันทำให้เขาเห็นว่าคอนเทนต์ของเรามันดี มันมีคุณค่าจริงๆ และสุดท้าย พอเขาติดแล้ว เห็นคุณค่าแล้ว ทีนี้ล่ะครับ ก็เปลี่ยนเป็นราคาเต็มที่ยั่งยืนได้เลย นอกจากการจ่ายเงินเพื่ออ่านข่าวอย่างเดียวแล้วเนี่ย เขายังมีอีกไม้หนึ่งครับ คือการมัดรวมหรือ bundling นั่นเอง ลองนึกภาพ The New York Times สิครับ เขาไม่ได้มีแค่ข่าวนะ แต่มีทั้งเกม มีแอปทำอาหาร รวมมาให้ในแพ็กเกจเดียวเลยที่ชื่อ All Access แบบนี้แหละครับ มันคือการเพิ่มความคุ้มค่าทำให้คนรู้สึกว่าจ่ายแล้วได้อะไรเยอะแยะ แล้วก็อยู่กับเราไปนานๆ แต่การทำโมเดล subscription เนี่ย มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ มันมีรายละเอียดที่ซับซ้อนอยู่เยอะเลย โดยเฉพาะเรื่องที่สำคัญมากๆ ก็คือการตั้งราคา กับการเลือกว่าจะใช้ paywall หรือกำแพงจ่ายเงินแบบไหนดี แล้วเรื่องราคานี่สำคัญขนาดไหนนะหรอครับ ดูตัวเลขนี้ครับ 11.1%เขาประเมินกันว่า แค่เราปรับปรุงการตั้งราคาให้ดีขึ้นแค่ 1%นะครับ แค่ 1%เท่านั้น มันสามารถเพิ่มกำไรได้ถึง 11.1%เลยทีเดียว โห มันคือจุดเล็กๆ ที่เปลี่ยนเกมได้เลยนะเนี่ย ทีนี้มาดูรูปแบบของ Paywall กันบ้าง มันก็มีหลายแบบให้เลือกใช้ครับ เหมือนเมนูอาหารเลย แบบแรกคือ Hard Paywall อันนี้คือเข้มเลยครับ ไม่จ่ายไม่ได้อ่าน แบบที่ 2 เรียกว่า Metered ก็คือให้ลองอ่านฟรีก่อนได้สัก 2-3 บทความต่อเดือน แล้วค่อยเก็บเงิน ส่วนแบบสุดท้ายนี่ฉลาดมากครับ เรียกว่า Dynamic คือมันจะปรับตัวเองไปตามพฤติกรรมของคนอ่านแต่ละคนเลยว่าควรจะเสนอโปรตอนไหนดี ซึ่งแต่ละแบบก็เหมาะกับกลยุทธ์ที่ต่างกันไป
แล้วปรัชญาการตั้งราคาที่ดีที่สุดคืออะไร ก็คือสิ่งที่เรียกว่า value based pricing ครับ พูดง่ายๆ ก็คือเลิกคิดจากฝั่งเราว่าต้นทุนเท่าไหร่ หรือคู่แข่งขายเท่าไหร่ แต่ให้ไปคิดจากฝั่งลูกค้าแทน ว่าเขาเชื่อว่าของของเราเนี่ยมีคุณค่าแค่ไหน แล้วตั้งราคาตามนั้น
โอเค นอกจากเรื่องเงินเงินทองทองแล้ว มันยังมีอีกเรื่องใหญ่มากๆ ที่กำลังจะเปลี่ยนโฉมหน้าวงการข่าวไปเลย นั่นก็คือเรื่องของ AI หรือปัญญาประดิษฐ์นี่แหละครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่ามันเป็นเหมือนดาบสองคมจริง ๆ เป็นได้ทั้งเพื่อนและศัตรูในเวลาเดียวกัน และด้านที่เป็นศัตรูล่ะ ภัยคุกคามที่น่ากลัวที่สุดจาก AI ตอนนี้ เขามีศัพท์เรียกกันว่า AI slop ครับ มันคืออะไร มันก็คือพวกคอนเทนต์ขยะคุณภาพต่ำๆ ทั้งบทความรูปภาพวิดีโอ ที่ปั่นขึ้นมาจาก generative AI ซึ่งมันน่ากลัวตรงที่มันอาจจะท่วมอินเทอร์เน็ตไปด้วยข้อมูลมั่วๆ ข้อมูลผิดๆ เต็มไปหมดเลย
และนี่คือสิ่งที่ฮวนเซนยอ จากรายงานนวัตกรรมสื่อโลกย้ำเอาไว้เลยค่ะว่า ผู้ผลิตสื่อต้องยืนยันให้หนักแน่นว่า AI จะมาแทนที่การทำข่าวไม่ได้เด็ดขาด เพราะงานข่าวเนี่ยมันต้องใช้วิจารณญาณ ต้องใช้สติปัญญาและจิตสำนึก ซึ่งเป็นสิ่งที่เครื่องจักรไม่มีทางมีได้
แต่ในด้านดีล่ะ ถ้ามองในห้องข่าวเองนะคะ ตอนนี้ AI กลายเป็นเครื่องมือที่ขาดไม่ได้ไปแล้วครับ มันช่วยเรื่องประสิทธิภาพ แล้วก็ช่วยปรับคอนเทนต์ให้เข้ากับคนอ่านแต่ละคนได้ดีมากๆเลย แล้วมันช่วยทำอะไรได้บ้าง เยอะเลยครับ อย่างเช่น ช่วยสรุปบทความยาวๆ ช่วยตรวจคำผิด ตรวจสอบข้อเท็จจริงเบื้องต้น ช่วยวิเคราะห์ข้อมูลเยอะๆ เพื่อหาเทรนด์ หรือแม้กระทั่งช่วยปรับหน้าฟีดข่าวให้เหมาะกับคนอ่านแต่ละคน แถมยังช่วยแปลบทความเป็นภาษาต่างๆ ได้อีก คือมันช่วยงานจุกจิกไปได้เยอะมากเลย
เอาละครับ หลังจากที่เราดูกันมาทั้งหมดแล้ว ทั้งเรื่องวิกฤต ทั้งทางออก ทั้งเรื่อง AI เราพอจะสรุปออกมาเป็นเหมือน Playbook หรือคู่มือสำหรับวงการข่าวในวันพรุ่งนี้ได้แล้วละครับ ว่าต้องทำอะไรบ้างถึงจะรอด
นี่คือหัวใจสำคัญของคู่มือฉบับใหม่ครับ 1. ต้องมีโมเดลรายได้ที่ยืดหยุ่น ปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลา 2. ใช้ AI เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ แต่อย่าใช้มันทำข่าวแทนคน 3. ลงทุนกับนวัตกรรมในการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้มากขึ้น 4. ทำให้เนื้อหาเป็นเรื่องส่วนตัวของคนอ่านแต่ละคนให้ได้ เพื่อสร้างการมีส่วนร่วม และสุดท้าย มัดรวมสินค้าหรือบริการเพื่อเพิ่มความคุ้มค่าให้สูงสุด
ซึ่งมันก็กลับมาย้ำแนวคิดเดิมที่สำคัญมากๆ ที่คนในวงการเขาบอกไว้เลยครับว่า AI จะช่วยให้เราทำบทความได้ดีขึ้น แต่ยังไงซะมนุษย์ก็ยังจำเป็นอยู่ดี ทั้งในการตรวจสอบข้อเท็จจริง คุมคุณภาพ และเรื่องจริยธรรม คือมันต้องทำงานร่วมกันไม่ใช่แทนที่กัน
ต้องบอกว่าข้อมูลส่วนใหญ่ที่เรานำมาเจาะลึกกันในวันนี้เนี่ย มาจากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือมากๆ นะครับ นั่นก็คือสถาบันรอยเตอร์เพื่อการศึกษาด้านสื่อสารมวลชน ของมหาวิทยาลัยออกซฟอร์ด ซึ่งเป็นหน่วยงานวิจัยชั้นนำของโลกที่ศึกษาเรื่องอนาคตของสื่อโดยตรงเลยค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามที่น่าคิดเอาไว้ครับ ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันมีอยู่ทุกที่เต็มไปหมดจนแทบจะล้นออกมาแบบเนี้ย เคยถามตัวเองกันไหมคะว่า ความจริงเนี่ยมันมีค่าแค่ไหนสำหรับเรา